ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนในหลาย เป้าหมายคือเลขสี่ร้อยหกสิบ ฮะ คุณลำไย มัดนี่ล้างแค้นให้กาโบสั่งลุย มัดนี่นะครับ ล้างแค้นให้กาโบสั่งลุย สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป เฮ้ยก็มาขึ้นดีเถอะเนาะพ่อเอ้ย เกือบเป็นใครเอามาใส่แกเด้เบิกฟ้าตัวนี้
สุดเป็นสุด
ไปหาอะไรอะไรมาเลยอย่างเลย
เออ ลากมา